สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ใน EP ที่ 3 นะคะ ในการถักกระเป๋าลายใบไม้นะคะ EP ที่ 3 นั้นก็จะเป็นแถว 5 นะคะ ใน EP นี้อาจารย์จะทำหลายแถวให้กับเพื่อนๆนะคะ ตรงนี้ก็คือแถวที่ 4 เราทำเสร็จแล้วแถวที่ 4 ก็จะไปเป็นแถวที่ 5 6 7 นะคะ อาจเป็นไปได้ถึงแถวที่ 8 นะในคลิปนี้ อาจารย์ไม่อยากทำคลิปอัดยาวเกินไปนะคะ ก็โอเค เดี๋ยวนะคะ หาไอ้ตัวมาร์กไว้ก่อน แสงสะท้อนข้างบน แสงสว่าง แสงสะท้อนข้างบน สีม่วงเราต้องเอาสีส้มนะคะ จะได้เห็น ตรงนี้คือแถวที่ 1 1 2 3 4 แถวที่ 4 ต่อไปแถวที่ 5 แถวที่ 5 แถวที่ 5 ผังลายที่ตรงนี้เราจะไม่ใช้ตามผังลายนี้เลยนะคะ อาจารย์แก้ผังลายหมดเลยนะคะ 1 2 3 4 5 แถวที่ 5 คือตัวนี้นะคะ คือตัวนี้แถวที่ 5 นะคะ แถวที่ 5 3 3 โอเค แถวที่ 5 แถวที่ 5 เราก็เริ่มต้น F 2 หลักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ F 2 หลักไว้เรียบร้อยแล้ว เข็ม 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 โอ้อาจารย์พาเพื่อนๆทำผิดแถวที่4พาเพื่อนๆทำแถวผิดแถวที่4 1 2 3 4โอเค เดี๋ยวพาใหม่ พาทำตอนนี้จะพาทำแถวที่4ใหม่นะคะ แถวที่4ใหม่ รื้อออกเลยค่ะ แต่วิดีโอที่อัพเข้าไปอ่ะแถวที่3แถวที่4อาจารย์จะไม่ลบนะคะ ขอโทษทีด้วยนะคะ ดูผิด อ๋อโอเค อาจารย์ทำผิดนะคะแถวที่4เราจะรื้อใหม่ แถวที่4โอเคค่ะ แถวที่4ขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วย นะคะ ผิดตรงนี้ค่ะต้องทำไอ้ตัว V ขึ้นมาก่อนค่ะ แถวที่4นะคะเพื่อนๆคะ ตรงนี้จะเป็น ตัวปีกคู่นะคะ2หลักนะแถวที่4นะคะ1 2 3 4แล้วก็นะคะโซ่1 2 3 4โซ่3ค่ะโซ่3พันหัวเข็มตรงนี้นะคะเราจะทำเป็น V ก่อนค่ะ โซ่1แล้วก็1 2 3ค่ะทำแค่นี้ค่ะนี่คือแถวที่4โอ้ผิดพลาดมากเลยค่ะ แต่ <coughs> คงไม่ได้ลบนะคะตรงแถวนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนถักไปแล้ว1แถวก็รื้อออกนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ทำให้เพื่อนๆ ทำผิดไป1แถวนะคะไม่เป็นไรค่ะ นะคะ ผิดเป็นครูนะคะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะโซ่1โซ่1 โซ่3ตรงนี้นะคะเนี่ยต้องทำเป็นตัว V ก่อนค่ะ โซ่1ค่ะทำอย่างนี้ค่ะตัว V ค่ะ <coughs> 1 2 3เดี๋ยวอาจารย์จะไปเขียนตรงชื่อเรื่องนะคะให้ถักเฉพาะแถว3แถว4ไปในคลิปวิดีโอใหม่เพราะว่าอาจารย์พาทำผิดนะคะเพื่อนๆก็คงจะ ไม่ได้ถัก จะแก้ในชื่อวิดีโอนะคะ ปุ๊บ เนี่ยตรงนี้ นะคะ โอ้นี่แค่โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็มาทำตรงลายนี้ <coughs> 1 2 3โซ่หนึ่ง 1 2 3โซ่หนึ่ง 1 2 3 1 1 2 3 1 นี่ค่ะ ลายที่ถูกต้อง แถวที่4ค่ะตอนนี้อาจารย์ก็ นะคะถักมาถึง นะคะแถวที่4ครบแล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งว่าแถวที่4นั้นนะคะลายมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ตัวลายของตัวที่4นะคะ ก็จะมีหลัก2หลักตรงนี้จะเป็นโซ่3แล้วตรงนี้นะคะ เราจะลง2ครั้งซึ่งใน หลักนี้ก็โซ่1โซ่3แล้วก็ทำตรงนี้2ครั้ง โซ่1ลง1โซ่1ลง1แล้วก็โซ่1แล้วก็ลง2ครั้งไม่มีโซ่ แล้วก็ถักตรงนี้3ลงตรงนี้1โซ่1ลงตรงนี้1โซ่3นี่คือ ลายแถวที่4ต่อไปเราจะทำลายแถวที่5นะคะ ขึ้นหลักนะคะโซ่3 1 2 3พันหัวเข็ม นะคะลงหลักถัดไป ค่ะ แถวที่5 1 2 3 4 5โซ่3ค่ะ1 2 3โซ่3ลงตรงกลางนี้นะคะ ลงตรงกลางนี้นะคะ โซ่1ลงตรงกลางที่เดิมอีกค่ะ โซ่1ลงตรงกลางอีกครั้งค่ะ จะได้อย่างนี้นะคะ จากนั้นก็โซ่3เหมือนเดิมค่ะ เราเจอลายนี้เราก็ลง F คือลงหลัก หลักถัดไปก็ลง F โซ่1ลงตรงนี้นะคะ F ก็คือหลัก โซ่1ตรงนี้ก็เจอลายเหมือนเดิมค่ะ ถักเหมือนเดิมค่ะ ลง F ลง F ค่ะ กลับมาเจอลายเหมือนเดิมคือลายนี้นะคะ โซ่3 1 2 3ลงตรงกลาง F โซ่1ลงตรงกลาง F โซ่1ลงตรงกลาง ลง3ครั้งนะคะ คราวนี้ก็โซ่3 1 2 3เจอลายนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ถักอย่างนี้ค่ะจนครบแถว เป็นแถวที่5นะคะ ก็ ถักมาครบรอบของแถวที่5แล้วก็จะเชื่อมต่อกันนะคะ1 2 3 1 2 3 F หลักถัดไปนะคะ โซ่4นะคะ 1 2 3 4 ตรงนี้นะคะเราจะถัก เว้นตรงกลางนะคะ หลักแรก F หลักแรกนะคะเราจะลง2ครั้ง ครั้งที่1ลงซ้ำที่เดิมนะคะ ครั้งที่2จากนั้นก็ โซ่3ค่ะ1 2 3เว้นไปนะคะมาหลักที่3ค่ะ ลง2ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2โซ่4ค่ะ ตรงนี้ก็ถักปกตินะคะ F แล้วก็ F ข้ามไปนะคะ ข้ามไปยังเราจะข้ามตรงนี้นะคะ ข้ามไปยัง F ถัดไปนะคะ นี่ค่ะ อีกรอบนะคะ โซ่4 2 3 4ตรงนี้ลง2ครั้ง ครั้งที่1ครั้งที่2โซ่3 1 2 3ข้ามมาหลักถัดไปนะคะ ลง2ครั้งเหมือนเดิม แล้วก็โซ่4 2 3 4แล้วก็ ถัก F เชื่อมติดกัน ข้ามนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6นี่คือแถวที่6นะคะ อู้ลูกค่ะลูก หล่นที่ไหนล่ะ นะ แถวที่6นี่คือแถวที่6นะคะ แถวที่5เราทำเสร็จแล้ว แถวที่6นะคะ ก็คือตรงนี้เราเชื่อมหากันเลยนะคะ โซ่4ลงตรงนี้2ครั้ง โซ่3ลงตรงนี้2ครั้ง โซ่4แล้วก็ถัก ไม่มีโซ่ตรงนี้เชื่อมติดกัน นะคะ แล้วคราวนี้เราก็ถักต่อไปจนครบแถว5เราจะขึ้นแถวที่6นะคะ ค่ะ ก็ถักมา ครบแถวที่6แถวที่6นะคะ 1 2 3 4 5 6แถวที่6เราก็จะเชื่อมต่อกันนะคะ1 2 3ถักโซ่ 1 2 3รอไว้นะคะ ขยับไหมนะคะให้เขาเข้าที่ นะคะ ถักแต่ละช่วงให้เพื่อนๆนะคะ ขยับไหม ให้เขาได้ไหม นะคะยืด ได้สวย จัดนะคะเขาเรียกว่าจัดเส้น ไหม อาจารย์ก็จะทำอย่างนี้ทุกตัวนะคะ คือเราจะต้อง ดึงไหมที่มันเป็นย่นๆที่ให้เขาเรียงไหมเส้นนะคะให้ได้สวย เดี๋ยวเรามาดูลายกันนะคะ ตอนนี้เราถักถึงแถวที่ 6นะคะ ก็จะเริ่มเป็นรอยนะคะ รอยเริ่มขึ้นใบไม้ตัวนี้คือเริ่มขึ้นใบไม้นะคะ ตัวนี้เริ่มขึ้นใบไม้ตัวนี้ก็จะเป็นขอบเสื้อขอบ คอเสื้อนะคะตรงนี้ ก็จะคล้ายๆกับตรงนี้ ค่ะ ตัวนี้ค่ะเรากำลังถึง1 2 3 4 5 6ก็คือตัวนี้ค่ะ เรากำลังถึงแถวตัวนี้นะคะ ซึ่งอาจารย์เคยบอกเพื่อนๆนะคะว่า ลายที่เราได้ใน Pinterest นั้นน่ะ นะคะเราก็ต้องมาดัดแปลงตามเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาใช้3หลักนะคะ F3 F3 แต่อาจารย์ใช้ F แค่2แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการขยาย ลายอีกนิดนึงโดยไม่เพิ่มใบไม้เพื่อนๆก็ใช้3หลักได้ ตัวนี้ก็จะ ใหญ่ขึ้นนิดนึงก็จะขยายตัวได้นะคะก็จะมีเทคนิคนะคะ อย่างตัวนี้เขาเขียนไว้โซ่4แต่อาจารย์ใช้3นะอาจารย์ใช้3ใช้3นะคะคือเราจะปรับโซ่ตามเลยนะคะเพื่อที่จะให้แบบออกมาสวย นะคะ <coughs> ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็น EP 2 เนี้ยอาจารย์จะไล่ใหม่ 1 2 3 4 ก็คือEP 3 แถวที่ 4 5 6 นะคะ 4 5 6 เดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำ EP ต่อไปเป็น EP ที่ 7 8 9 10 นะคะ ตรงเนี้ยนะคะ พบกันใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ